ต้นมันน่ากลัวน่ากลัวหนามยาวใช่ถ้าใครล้มไปเนี่ยคงเจ็บละแต่จริงๆแล้วมันเป็นผลไม้ที่อร่อยนะหากินยากแต่คุณมงคลเนี่ยเป็นคนมีวิสัยทัศน์เขาเล่าให้ป้าฟังว่าวันที่เขาปลูกครั้งแรกๆเนี่ยมีแต่คนบอกว่าเอาอะไรมาปลูกนะคะแต่ตอนนี้คนถามอีกอย่างแล้วว่านับเงินทันไหม ป้าขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสวัสดีค่ะรู้จักสละอินโดไหม สละอินโดเนี่ยเป็นที่รู้จักกันแต่อยู่ในวงแคบๆอ่ะนะคะนอกจากคนที่เป็นนักกินจริงๆอ่ะจึงรู้จัก ป้าจะบอกว่าราชบุรีเนี่ยตรงหนองโพอ่ะ มีปลูกกี่ไร่คะ
สี่การสี่ไร่
สามสี่ไร่นะปลูกมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ครับ โอ้ดอกบสสี่สิบ
ตั้งแต่พศ
สี่สิบ สี่สิบ โอ้ก็ยี่ ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปีแล้วเนอะ
ครับ
ป้าทุนดีเคยมาที่นี่ประมาณสักน่าจะเกินสิบปีอ่ะเพราะว่าเจ้าของเขาเล่าว่าคนน่ะต่อว่าผมว่าปลูกอะไรเขาไม่รู้จักกันเลยอ่ะแต่นับถึงวันนี้อ่ะเจ้าของสวนอ่ะ รวย คือเรียกว่าหากินถูกทางอ่ะ แล้วสละอินโดนี่จะออกลูกช่วงเดือนไหนฮะ
เริ่มเมษาปลายเมษา
ปลายเมษาแล้วมันใช้เวลาที่จะโตเป็นผลที่กินได้ใช้เวลาประมาณกี่เดือน
ห้าเดือนกว่า
ห้าเดือนกว่านะเออเอาเป็นว่าถ้าสนใจนะบอกพิกัดสิคะถ้ามาจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพก็ก่อนถึงสหกรณ์โคนมหนองโพก่อนถึงนะประมาณ
ฮะ
กิโลก่อนถึง ก็ ตรงนั้นจะมียูเทิร์น เลี้ยวขวาให้เลี้ยวซ้ายเข้ามา
ดอนกระเบื้องซอยสิบเจ็ดค่ะถ้ามาจากกรุงเทพอยู่ซ้ายมือ
อบตดอนกระเบื้องซอยสิบเจ็ด เข้าประมาณกิโลกว่า
ค่ะช่วยบอกเบอร์โทรศัพท์ชัดเจนหน่อยถ้าเขามาไม่ถูกได้โทรหาเจ้าของสวน
ศูนย์แปดหนึ่งสามหกสี่ศูนย์แปดศูนย์หก
ค่ะ อีกครั้งค่ะ
เบอร์ติดต่อได้
อีกครั้งค่ะบอกเบอร์อีกครั้งหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งสามหกสี่ศูนย์แปดศูนย์หก ครับ
ปลูกปลูกทั้งหมดกี่ไร่ฮะ
สี่ไร่กว่า
สี่ไร่กว่าทั้งหมดกี่ต้น
ประมาณโอ้ก็โอ้เป็นต้นมันเป็นพันแล้ว
เป็นพันต้นนะ
ครับครับ
จ้ะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับครับ
อ้าวตอนนี้มาลุยในสวนนะคะ เดี๋ยวจะถามเจ้าของสวนน่ะตอนนี้เขากำลังรับโทรศัพท์อะว่าปลูกกี่ปี จึงมีผลให้กินให้ขายได้ เนี่ยค่ะ หน้าตามันเหมือนต้นปาล์มนะ แต่รสชาติมันคนละอย่างกับ สละที่เรากินทั่วทั่วไปอ่ะ สละสุมาลีอะไรอย่างนี้ก็ไม่เหมือนกันนะนี่มันเนื้อมันค่อนข้างแข็งค่ะ ป้าชอบอ่ะมัน ไม่น่าจะเป็นภัยกับคนที่เป็นเบาหวานอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ระบบขับถ่ายจะดีมากเลยกินสละอินโดเนี่ย เยอะไปหมดเลยเป็นความภูมิใจของเจ้าของสวนเลยนะเนี่ย ถ้าเอ่อเดินเข้าไปลึกกว่านี้ มันเป็นพันต้นน่ะ เดี๋ยวจะต้องถามเจ้าของเขาว่าบนเนื้อที่กี่ไร่ เนี่ยค่ะคนที่ริเริ่มปลูกต้นหนองโพค่ะอยู่ใกล้กับฟาร์มโคนมหนองโพนะ จังหวัดราชบุรี เริ่มก่อนก็รวยก่อนค่ะ เป็นเรื่องขำๆนะคะป้าทุนดีมาที่เนี่ยสิบกว่าปีแล้วอะเจ้าของสวนเขาเล่าว่าไปซื้อมาจากไหนนะ
ไปเที่ยวงานกับเพลงแสน
ค่ะ
ซื้อมาสองต้น
และ อ่ะแล้วทำไง
ปลูกมันก็ออกมันออกมาลูกนึงก็ชิมมันอร่อยไงก็เลยเออมันอร่อยก็ ไปหา ที่ร้านเขารู้จักพ่อไง
ค่ะ
พ่อส่งต้นไม้เขาอยู่ก็เขามาจากใต้เขาก็ไปซื้อที่ร้านมาปลูก เรื่อยๆทยอยปลูกไปเรื่อยๆ
สรุปว่าต้นพันธุ์ซื้อมาเป็นต้นไม่ได้ซื้อมาเป็นเม็ด
เป็นต้นเป็นต้น เขาเอามาขายต้นละห้าสิบบาท
ซื้อจาก จากจังหวัดไหนนะคะ
ผมก็ไม่รู้นะเขาเอาของลงใต้แล้วของใต้ขึ้นมา
อืม
ก่อนเขาก็รู้จักกับพ่อ
อ๋อสามปีก็เป็นผลแล้วใช่ไหม
ใช่สามปี
แล้วขายครั้งแรกได้เงินเท่าไหร่อ่ะ
อุ้ยมันก็ปลูกมานานมันไม่ได้ทนตอนแรกไม่ได้สนใจหรอก
ลองนึกนึกซิเงินก้อนต้นๆที่ได้มาแบบความอุตสาหะ
มัน <laughs> ไม่ได้หรอกตอนแรกมันโลละ ไม่ไม่มันโลละยี่สิบบาทเอง
อ๋อเหรอ
เออถูก
<laughs> มันถูกแล้วก็ไม่ไหวก็จะฟันทิ้งจะปลูก
เออ
เออ
ยูคาแล้ววันนี้
แล้วทำไมจึงใจแข็งไม่ฟันมันทิ้งอ่ะ
พอดีเขามาทำตลาด เขาสจอยู่ราชบุรี เขาก็หาเขาจะ หาตลาด
ใครนะ
ต้นน่ะขายต้นน่ะสจก็สั่น อยู่โพธาราม
ไอ้นี่มันอำเภออะไรจุ
อืม อันนี้อำเภอโพธาราม
อำเภอโพธารามตำบลหนองโพนะ
ค่ะ
หนองโพ
เออจ้ะ
เขาก็หาเจอเขาก็ทำตลาดให้ไงมันก็เลยขึ้นราคา
อืม
ขึ้นจาก
อ๋อราคาก็เลยดีขึ้น
สจเหรอคนที่
สจวสันต์
นำกุลอะไรคะ ยังมีชีวิตอยู่ไหมอ่ะ
อะไรกัน ยังมีแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มานี้แล้วเขาไปไหนเขมร
อ๋อเหรอ
ไปอยู่เขมร ไปอยู่เขมร
ไปเขมรแหมนี่
ดันไปอยู่ประเทศดีซะด้วย
ไปอยู่เขมรหายไปเลย
นี่เราพูด
นะ
เราพูดประเทศที่กำลัง
มีปัญหากันอยู่
กำลังมีชื่อของในเมืองไทยเลยนะเนี่ย
หายต่อมไปเลยแล้วก็ไปเขมร
จ้ะ แล้วเขาไม่ได้เป็นส
ไม่ไม่ได้เป็นละ
สจหรือสท
สจสจวสันต์
อืมนำคุณจะไม่ได้ใช่ไหม
หลันเกียวหรืออะไรเกียวเกียวเนี่ย
อืมไม่เป็นไร คือสรุปว่าคนนี้เป็นคน
ใช่ตามตลาดให้
ทำตลาดให้
เขาก็ออกสื่อไงพอออกสื่อนี่มันก็
อืม
ก็ดังไปทั่ว
แล้วคุณบอกว่ามีใครมาทำสื่อให้ชื่อช่องอะไรอ่ะ
ก็มาเกือบทุกช่องแล้วมั้ง
ชื่ออะไรมั่งอ่ะเพราะว่าเราค้นหาไม่เจอเลยอ่ะ
เขาคงลบไปหมดแล้วมันนานมาก
เขาใช้ชื่อไม่ลบอ่ะพวกสื่อพวกนี้มันไม่ลบหรอกเขาเขาเขียนว่าไง
ช่องเจ็ดก็มานะ
เหรอเขาใช้ชื่อว่าไงอ่ะ
อืม ก็คงเป็นสละอินโด
อ๋อเหรอ
ภาคกลางอะไรเงี้ย ภาคกลาง
ภาคกลางสละอินโดภาคกลาง
ก็คงมันเป็นของเขาไงเป็นเพจเขาไม่ไม่ใช่เพจผมไม่มีผม
โอเค แล้วคุณได้เปิดดูมั้งไหม
เปิดเคยเปิด
และตอนนี้ไม่ได้เปิดเลย
ไม่ได้เปิดแล้วมันนานมาก
คือมีแต่เวลานับเงินอย่างเดียวไม่มีเวลาดูอย่างอื่นเลย
<laughs> เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรา
อ๋อเหรอ
เกี่ยวกับของเขาเขาก็เหมือนกับทำข่าวไปทั่วๆไปอ่ะ
จ้ะ
เขาก็อยากได้ข่าวเขาก็ เจอส่วนเราเขาก็ไปทำข่าวช่องเขา
จ้ะ ขอบคุณนะคะเจ้าของสวนชื่อเล่นว่าหนู
หนู
ชื่อจริง
มงคลใจดี
มงคลใจดี
ครับ
ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวจะพาพรรคพวก มาเยี่ยมชมอีกนะ เออป้าจะบอกว่ามีสาวๆยืนอยู่ข้างๆเนี่ย สวยๆแต่ไม่ยอมออกสื่อ เห็นไหมคนน่ะเออมีความอุตสาหะพยายามแล้วก็ข้อสำคัญมีเมียสวยอีกต่างหาก เนี่ยค่ะ มันเป็น ผลไม้ที่ดุนะ แกะยากเวลาป้ากินสละ เอ่ออะไรนะสุมาลีเหรอ ต้องเอาใส่ตะกร้าแล้วก็แกว่งอย่างเงี้ยแต่ที่นี่เขาแกว่งมาแล้วมั้ง คือ ลบความคมของ หนามมันไปแล้วอ่ะ ดีจังเลยอ่ะ เห็นไหมเวลากินมันต้องใช้ความอุตสาหะหน่อยนะ
แล้วเดี๋ยวใส่ถุงให้ กล่องได้
นี่เจ้าของสวนใจดี เอามาให้ป้าลองชิมนะ แล้วสวนเนี้ยถ้าไม่ได้สั่งล่วงหน้าอย่าหมายว่าจะได้กินนะคะ มีคนเข้าคิวกันอะ เป็นตารางในปฏิทินนะเต็มทั้งเดือนเลยค่ะ
ไม่ถึงนะ
เนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวพวกไม่มาเนี่ยไม่เดือน
เนี่ยดูสิ
ลูกใหญ่มาก
อร่อยมากเลยอะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะตากล้องให้ป้า แงะก่อน อร่อยสุดๆต้องขอบคุณอาจารย์ชัยวัฒน์โพธาคณาพงศ์ค่ะ ที่สืบ แล้วก็หาเบอร์โทรศัพท์มาให้ป้าทุนดีอ่ะป้ามาตั้งสิบกว่าปีแล้วจำไม่ได้เลยอ่ะโทรศัพท์นะคะแต่พอโทรมาหาเจ้าของสวนเขาบอกชื่อป้าถูกด้วย เอ่อการจดบันทึกเขาอย่างแม่นยำอ่ะมันเป็นสัญลักษณ์ของคนรวยอ่ะ จำอะไรแม่น ขอบ